ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงกว่าที่คิด แคลิฟอร์เนียเตรียมรับมือ นักวิจัยเตือนว่าชั้นน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกาที่ละลายน่ะอาจจะทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แคลิฟอร์เนีย รายงานเผยว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทั่วโลกที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งในภาคตะวันตกของแอนตาร์กติกาทุกๆหนึ่งฟุต จะทำให้ระดับน้ำทะเลในชายฝั่งแคลิฟอร์เนียเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ฟุต นักวิจัยคาดการณ์ว่าเนื่องจากการหมุนของโลกและแรงโน้มถ่วงทำให้น้ำแข็งที่ละลายในทวีปแอนตาร์กติกาโดยเฉพาะในภาคตะวันตกไหลเข้าหาชายฝั่งแคลิฟอร์เนียทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอย่างมากในภูมิภาคนี้ในปี สองพันสิบ ระดับน้ำทะเลอาจจะสูงขึ้นถึง หกจุดเก้า ฟุตในซานฟรานซิสโกและ เจ็ดจุดหนึ่ง ฟุตในเมืองลาเยลลาทั้งนี้นักวิจัยจากแคลิฟอร์เนียกำลังวางแผนที่จะจัดการประชุมเชิงปฏิบัติและนำเสนอมาตรการการจัดการกับอันตรายที่เป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล